มันได้กำไรเยอะดูแม่ทำอ่ะสองหมื่นห้าเห็นไหมล่ะ
อืม อืม
มือมีฝีมืออ่ะ คนกินติดใจไม่ได้ใส่ชูรสอะไรเลยอ่ะ
อืม
ใส่เครื่องอย่างนี้แหละ
อันนี้ใส่อะไรบ้างเนี่ย
ก็ใส่แบบ ก็ใส่รากผักชีเยอะๆใส่ข่าตะไคร้เยอะๆใส่หอมกระเทียมเยอะ
อืม อืม
ๆใส่พวกนี้แหละ ไม่ใส่น้ำปลาอย่างดีอุ้ยแม่หล่นเดี๋ยวหก
อืม
โอ้โห มึงนั่งยังไงโอ้ยนั่งไอ้นี่ทับมันแน่โอ้ยโอ้ยไม่เป็นงานเลยว่ะ ทับมันก็นั่งไม่ได้สิเออ
อืม
ทำนี่หน้าดำหน้าแดงแล้วไฟเข้าตาควันเข้าตา เออ
ไหนบอกสูตรใหม่ดิบุสูตรสูตรสูตรอะไรบ้างเนี่ยที่ทำวันเนี้ย
ฮะ ข่าเยอะๆอ่าตะไคร้เยอะๆ
อืม อืม
หอมกระเทียมเยอะๆรากผักชีเยอะๆ
อืม อืม
ต้นหอมผักชีใส่ด้วย
อืม
เนี่ยใบมะกรูดใส่ด้วย
อืม
หอมกระเทียมเยอะๆนั่นเนี่ย
อืม
ที่จริงแล้วเนี่ยวันนี้มีน้อย แต่เดี๋ยวนี้ก็คงเข้มข้นก็ได้
อันนี้ทำสูตร
นี่มันมันมันขาดไอ้นมข้นกระป๋องหนึ่งนั่นเนี่ยแม่ไม่ได้ดูไก่ไงคิดว่าไก่นิดเดียว
ก็แม่บอกให้ซื้อมาโลหนึ่งไง
ก็ ก็ไม่ไม่คิดว่ามันเยอะขนาดนี้ไง คิดว่าโลนิดเดียวนี่ซื้อไทยนี่โลนิดเดียวเองอ่ะ
เหรอ
เออแม่ไม่เข้าใจเลยว่ะ
อืม
เออซื้อโลนิดเดียวอ่ะ
อืมฮึ
ไม่ถือว่าซื้อว่าโลโลจะไม่พอทำด้วยซ้ำนิดเดียวปู
แล้วน้ำพริกเผากับไอ้นมข้นเอ้ยนม
มีแล้วมีแล้ว
แม่จะใส่ตอนไหน
ก็เดี๋ยวให้มันเสร็จเรียบร้อยซะก่อนสิแล้วใส่ข้าวไปอีก
อ๋อเหรอ
พี่ดำซื้อมาตั้งขวดหกสิบบาทให้แม่
อืม
แม่ก็ไม่ชอบอ่ะกับไอ้นี่แคบหมูไง
อืม อืม
จิ้มแคบหมูไง
อืม
แล้วร้านนู้นชอบให้แม่ร้านริมน้ำอะนะเขาชอบแม่ชอบให้แม่ฟรีด้วยเลยให้นู่นให้นี่ฟรีด้วยแม่ก็เกรงใจซื้อแคบหมูสี่ถุงแถมให้ทั้งสองถุงอ่ะ
อืม เหรอ เหรอ
เออทานก๋วยเตี๋ยวไอ้อย่าไปเอาค่าก๋วยเตี๋ยวอีก
อืม
ไม่ต้อง
อืม
หนูคิดเอา
อืม
แล้วก็พอไปเอาค่าก๋วยเตี๋ยว
อืม
เขาก็ทำน้ำแข็งใสมาให้ด้วยฟรีแหละ
ตรงไหนอยู่ตรงไหน
ไม่คิดอ่ะก็เนี่ยเนี่ยริมน้ำตรงเนี้ย
เอ่อพายเรือไปเหรอ
เออ
อืม
ไม่รู้เขาถูกใจอะไรกับแม่
อืม
แม่ไม่มีเรือเขาจะไปขอเทศบาลให้
อืม
ทีนี้เทศบาลเขาบอกว่า ให้ปู่เล็กไปแล้ว
อ๋อ
เขา ครอบครัวเดียวกันเขาไม่ให้
อืม
เขามาเล่าให้ฟัง
อ๋อเหรอ
แม่เคยเดินใช่ไหมเดินเดินแม่เคยเดินไปอ่ะ
อืม
แม่โมโหไอ้นายพรเนี่ยแม่ก็เดินไป
อืม อืม
เดินไปเรื่อยๆ